สวัสดีค่ะ ตามที่ทางรัฐบาลนะคะ ได้มีโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยการจ่ายเงินเยียวยาจำนวน สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคนนั้นนะคะ ทางโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ของเรานะคะ ก็ได้ทำการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวในรูปแบบเงินสดให้กับผู้ปกครองนะคะ เรามาฟังความรู้สึกของผู้ปกครอง และรับชมภาพบรรยากาศของการจ่ายเงินดังกล่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ คุณพ่อก็มารับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลจำนวน สองพัน บาทนะคะคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
ครับผม ก็ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ อ่ารายได้อะไรก็น่าจะลดลงนะครับ
ค่ะต้องเลย
ไปใช้ในการ อ่าทำกับข้าวอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ขนมเด็กเนี่ย
ก็ไปแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้ส่วนหนึ่งเลยแหละเนาะคุณพ่อเนาะค่ะก็ยังไงก็ขอให้คุณพ่อนำเงินส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์สูงสุดตามที่คุณพ่อตั้งใจไว้นะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้นะคะ คุณแม่มารับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลจำนวนเงิน สองพัน บาท คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ก็ดีใจค่ะที่ได้เงินส่วนนี้นะคะจะได้ไป ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยุคโควิดเนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่มีรายได้ที่ไหนค่ะก็คือเอาเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
อ๋อค่ะค่ะยินดีด้วยนะคะค่ะยังไงก็ขอให้นำเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดหวังว่าเงินส่วนนี้ก็จะช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ภาพบรรยากาศของการรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลในครั้งนี้ของทางโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์นะคะ ก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะคะ ผู้ปกครองต่างก็ดีใจที่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้นะคะ ต่างก็บอกว่าจะนำเงินดังกล่าวนี้นะคะ ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนด้านการเรียนของบุตรหลานนะคะ แล้วก็บางส่วนนะคะ ผู้ปกครองก็ได้บอกว่าจะนำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ เพราะว่าหลายคนหลายส่วนนะคะ ก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็นับได้ว่าเงินเยียวยาตรงนี้นะคะ สามารถเกิดประโยชน์กับผู้ปกครองอย่างแท้จริงค่ะ